และฉันคงภูมิใจ ได้รักคนดีๆเช่นเธอ
ใคร
ฉันเอง
คุณใหญ่ คุณใหญ่รอเดี๋ยวก่อนนะครับ
อ่ะ
ครับ
เห็นวิบูลย์บอกว่านายกลับตั้งแต่บ่าย ทำไมรีบกลับวะ กรุงเทพไม่สนุกไง
อ๋อคือ เปล่าครับผม ห่วงงานทางนี้มากกว่าครับ
จะห่วงงานทำไมฉันอยู่ทั้งคน แต่อย่างว่านะเราเป็นคนทำงานห่างงานมันก็เหงา
แล้ว คุณใหญ่มีธุระอะไรกับผมหรือเปล่าครับ
คือ ฉันจะเข้าเมืองหน่อย จะชวนนายไปด้วยไปด้วยกันไหม
อ๋อ ผมขอตัวดีกว่าครับมัน ไม่ค่อยสบายครับครั่นเนื้อครั่นตัวไงไม่ทราบครับ
หวัดกินเหรอ เฮ้ยอะไรวะเจออากาศกรุงเทพเขาหน่อยไข้ขึ้นเลย แล้วนี่มีอยู่ยากินยัง
อ๋อเรียบร้อยแล้วครับ
งั้นกินยาแล้วนอนพักนะตื่นมาจะได้ดีขึ้น
ครับ
แล้วจะเอาอะไรในเมืองป่ะฉันจะซื้อมาฝาก
อ๋อผม ไม่เอาดีกว่าครับขอบคุณคุณใหญ่มากครับ
อ่ะนอนพักเยอะๆ
ครับ
ฉันไปก่อน
ครับ ผมขอโทษครับคุณใหญ่ ลุง
มีใครตามพิทินมาหรือเปล่า
ไม่มีอ่ะ แล้วข้าวของเสื้อผ้าลุงล่ะ
เดี๋ยวค่อยไปซื้อใหม่ก็ได้ตอนออกจากบ้านมาตัวคนสังเกตเห็น
แล้วลูกล่ะลุง
ลุงนั้นให้แม่อิ่มพาไปหลังรีสอร์ทนู่นแล้วล่ะ
จะไว้ใจแม่อิ่มได้เหรอลุง
แม่อิ่มเลี้ยงลุงมาต้องไว้ใจได้สิ
พี่อะ รอวันนี้มานานแล้วรู้ไหม วันที่เราจะได้อยู่ด้วยกันอะ ลุงล่ะดีใจไหม
ลุงก็รอวันนี้เหมือนกัน วันที่ทุกอย่างจะจบอย่างที่มันควรจะเป็น
พี่รักลุงที่สุดเลย
ค่ะ จริงๆลุงก็รักพี่ทิน แต่ ลุงรักตัวเองมากกว่า
หมายความว่ายังไงอะลุง
ยกโทษให้ลุงด้วยก็แล้วกัน
ไหนพี่จะรู้เรื่องแล้วไงคะ ถ้างั้นลุงอยู่กับพี่นะ เอาลูกไปด้วย
อย่าถามลุงเลยนะ ว่าทำไม ยกโทษให้ลุงด้วย ที่ต้องทำแบบนี้ ชาย ฉันรู้ว่าแกตามฉันมานะ ออกมา แกรู้นะว่าควรจะจัดการยังไง ไป ไป
เจ้าพระคุณ ขอให้ฝันร้ายกลายเป็นดีด้วยเถอะ ขอให้พี่ทินปลอดภัยด้วย
ให้คนไปตามอาทินมายัง
ไปตามแล้วครับแต่พนักงานบอกว่าไม่เจอคุณอาทินครับ ข้าวของที่บ้านพักก็หายหมดเลยครับเหลือแต่ จดหมายฉบับนี้ครับทิ้งไว้
คุณใหญ่ครับ ผมขอโทษ สำหรับการกระทำที่ไม่น่าให้อภัยที่ผมได้ทำลงไป แต่ผมขอยืนยันว่า ผมยังเคารพนับถือ และสำนึกในความกรุณาของคุณใหญ่ ที่มีต่อผมเสมอ ผมขออภัยอีกครั้ง กับทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้น และขอยอมรับผิดแต่เพียงผู้เดียวอาทิน
นี่หมายความว่าไง วิบูลย์
ครับ
ให้คนออกไปตามหาอาทินให้ทั่วนะดูซิว่ายังอยู่ในรีสอร์ทหรือเปล่านะ
ครับผม
เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอคะพี่ใหญ่
อาทินหายตัวไป ข้าวของเครื่องใช้ทุกอย่างหายไปหมดเลยทิ้งไว้แต่จดหมายฉบับนี้
คุณใหญ่ครับ ผมว่าคุณอาทินคงทำผิดอะไรไว้บางอย่างนะครับไม่งั้นคงไม่เขียนจดหมายขอโทษไว้หรอกครับ หรือว่าจะเป็นเรื่องงานครับ ผมไม่อยากที่จะปรักปรำคุณอาทินหรอกนะครับ
วิบูลย์ เข้าไปดูเอกสารในออฟฟิศนะว่ามีเอกสารสำคัญอะไรหายไปหรือเปล่านะ
ครับผม
เดี๋ยวลุง
ค่ะ
เอาบัญชีพวกนี้ไปตรวจนะดูซิว่ามีอะไรตกหล่นไปหรือเปล่า
ค่ะ
เห็นคนงานบอกไอ้ทินหายตัวไป หาตัวมันเจอยัง ยัง แล้วนั่นอะไร จดหมายที่ทินทิ้งไว้ ดูดิ ผมว่าไอ้ทินเนี่ยมันต้องขโมยเงินไปแน่ๆเลย น้อย มีหน้ามาเขียนจดหมายขอโทษ <laughs> เจ็บใจจริงๆ